ซื้อกันหน้าบ้านเนี่ยเขาสามารถจะทำให้พี่ได้อย่างนี้หรือเปล่า ซักตากแดดซักตากแดดสองรอบนะครับ ล้างแบบเอาลิ้นเลียได้เลยดีกว่า เราจะล้างทุกซอกทุกมุมล้างยันเหล็กนี่คือจุดที่เราสามารถจะดูได้นะครับว่ารถมีการตัดต่อดัดแปลงมาหรือเปล่านะครับสวัสดีครับปอม SuperP ครับวันนี้มาพบกับสาระแนหน้ารถครับผม ล้างรถยังไงนะครับผมรถที่เข้ามาทุกคันเนี่ยเราจะล้างแบบนี้เลยนะครับลองเข้าไปดูครับห้องเครื่องอะไรเนี่ยผมล้างแบบทุกซอกทุกมุมนะครับในรถเราเนี่ยทุกอย่างนะครับล้างและเช็คขึ้นมานะครับเราจะดูได้หมดเลยว่ามันมีอะไรเสียหายอะไรตรงไหนไหมจะเริ่มเช็คกันจากตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือการวิธีการล้างของเราทุกคันนะครับไม่ว่าจะใหม่หรือจะเก่าเราจะล้างแบบนี้ทุกคันนะครับผมเป็นมาตรฐานของเราเลย
Okay.
SuperP รถมือสองครับเราถอดนะครับล้างแม่งยันล้อคือถอดล้อล้างหมดเลยนะครับทุกจุดครับผมตัวล้อเนี่ยเดิมเดิมลูกค้าใช้มาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมีรอยขีดข่วนอะไรบ้างพวกนี้ผมส่งปัดเงาได้ให้ใหม่ครับรถออกไปกิ๊กๆเลยไม่ต้องกลัวครับแต่นี่อยู่ในสภาพที่ผมล้างออกมาให้แล้วครับเห็นไหมครับคอนโซลเนี่ยมีการหุ้มหนังมาใหม่นะครับเพราะคอนโซลตัวนี้ชอบแตกลายงามากๆแต่เขาหุ้มมาไม่สวยเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนใหม่เหมือนเดิมของป้ายแดงไปให้นะครับอย่างนี้มันดูไม่ดีผมจัดการให้ไป original โรงงานเลยครับผมไม่ต้องกลัวครับผมช่องแอร์ไม่ได้มีการแตกหักนะครับปรับซ้ายปรับขวาได้ทั้งสองด้านอย่างนี้อยู่ในสภาพที่ดีมากครับเนี่ยครับเป็นจุดที่สำคัญนะครับนี่คือจุดที่เราสามารถจะดูได้นะครับว่ารถมีการตัดต่อดัดแปลงมาหรือเปล่านะครับเวลาเราทำการล้างแบบนี้เราจะรู้ได้เลยนะครับผมนี่เลขถังยังอยู่ที่เดิมดีนะครับรอยคมๆของโตโยต้าจะเป็นแบบนี้นะครับจุดนี้คือจุดที่สามารถเปลี่ยนหัวได้ทั้งหัวเลยครับบางคนดูรถเอ้ยเปิดฝามามันสวยๆดีแต่พอมาดูจุดนี้โดนรถดัดแปลงตัดต่อมาเนี่ยมันก็มีนะครับผมเราดูแลให้มาหมดแล้วครับมือเปิดมันเคยละลายไปนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ซื้อของห้างใส่กลับเข้าไปให้ครับแต่ว่าพวกเอ่อกระจกเซ็นทรัลล็อกอะไรเนี่ยอยู่สภาพที่ดีมากนะครับลองไล่กลับมานี่หน่อยอ่าตัวปรับอะไรเนี่ยยังใช้งานได้หมดนะครับไม่มีอะไรเสียหายพวกนี้ดูแลมาอย่างดีมากยังเซ็ตอะไรได้หมดทุกปุ่มนะครับผมอย่างนี้อยู่สภาพโอเคครับไม่ต้องเปลี่ยนครับผมไม่ว่าจะเป็นซอกไหนนะครับก็คือเราจะล้างทุกซอกทุกมุมล้างยันเหล็กนะครับผมเบาะเบิร์เนี่ยผมถอดไม่มีเหลือแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยผมจับถอดซักล้างหมดไม่ว่าจะเป็นหลังคาเสา
Okay.
A เสา B เสา C อะไรเนี่ยผมล้างแม่งทุกจุดนะครับจุดไหนมีอะไรเสียหายผมจัดการซ่อมแซมเก็บซื้อใหม่จัดให้หมดทุกจุดนะครับผมเป็นมาตรฐานของเราเลยคือโคตรถูกโคตรดีต้องล้างแบบนี้ด้วยนะครับผมให้มันเป็นแบบให้โลกจำไปเลยอ่ะการล้างนี้ครับล้างแบบเอาลิ้นเลียได้เลยดีกว่านะครับผมสะอาดได้ขนาดนั้นนะครับผมเรามาลองดูกันครับเนี่ยครับพอเราเสร็จพวกพวงมาลัยแดชบอร์ดอะไรเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้นะครับผมก็จะทำการส่งเข้าไปเย็บใหม่เลยนะครับผมไม่ได้มีการพ่นสีอะไรเกิดขึ้นนะครับลักษณะนี้ผมจะส่งเย็บใหม่หมดเลยนะครับผมคอนโซลกลาง ไงผมถอดถอดขึ้นมาล้างดูลายมงลายไม้อะไรเนี่ยผมจัดการเคลียร์ให้หมดนะครับจะได้อยู่สภาพที่เรียกว่าน้องๆป้ายแดงนะผมผมเคลียร์ล้างขึ้นหมดไม่ใช่แค่การเช็ดผ่านๆนะครับหัวกงหัวเกียร์ซอกด้านในผมทำการดูแลให้หมดทุกส่วนนะครับผมด้ามเบรกมืออะไรเนี่ยหายหมดแล้วแม่งไม่มีอะไรเหลือแล้วเหลือโครงเหล็กนี่เอาไปชั่งเศษเหล็กขายได้เลยนะครับแต่ว่าเราล้างจนแบบเหมือนรถป้ายแดงล้างจนสะอาดแน่นอนสมมติว่ารถมีเด็กมันจะมีอาหารตกตามเศษพื้นใช่ไหมครับตกตามซอกพรมเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะเราต้องดึงทุกอย่างออกมาหมดแล้วซักเลยซักตากแดดซักตากแดดสองรอบนะครับถึงจะออกมาให้ลูกค้าได้ในแต่ละคันนะครับลองไล่ดูครับนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยทั้งหมดเสา A เสา B อะไรเนี่ยผมล้างโครงเนี่ยแล้วได้ได้ดูไปเลยเนี่ยรถไม่เคยมีพลิกคว่ำเปล่ามีชนหรือเปล่าเข้าเสามาไหมไม่มีครับผมเช็คดูหมดทุกจุดผมถึงกล้าพูดว่าไม่ชนเนี่ยมันไม่ชนจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับผมที่พี่เห็นสภาพเมื่อกี้มันคือสภาพที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่าก่อนมาเนี่ยแม่งเน่าขนาดไหนเดี๋ยวผมจัดการใส่อินเสิร์ตไปให้พี่ดูครับตามวิดีโอครับผมติดตามได้เลยครับ เวลาซื้อกันต่อมือต่อมือเนี่ยซื้อกันหน้าบ้านเนี่ยเขาสามารถจะทำให้พี่ได้อย่างนี้หรือเปล่าเขาสามารถจะถอดเช็คให้พี่อย่างนี้ได้หรือเปล่าไป car care ล้างอย่างเงี้ยพี่รู้ป่ะครับว่ากี่บาทไม่มีต่ำกว่า ห้าพัน นะครับการล้างที่ถอดทุกชิ้นแบบนี้เขาไม่ได้ใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับผมล้างรถกันหนึ่งคันเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับผมแล้วแต่ว่ามันจะสกปรกมากน้อยแค่ไหนมีแดดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ SuperP เนี่ยเราล้างแบบนี้ทุกคันไม่ต้องกลัวนะครับชอบคันไหนติดต่อผมมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมปอมทำเทคด้านล่างที่ขึ้นเอาไว้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ดีก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงาน SuperP บางบัวทองรถมือสองครับผมติดตามผมเนี่ยติดตามได้สองช่องทางนะครับจะเป็น YouTube และ Facebook นะครับผม SuperP รถมือสองนะครับผมวันนี้ผมปอม SuperP ครับผมลาก่อนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคันมาตรฐานเราเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับผมไว้ใจได้เลยเรื่องความสะอาดเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์แก้ไขให้มันอยู่เดิมดีโรงงานเนี่ยผมจัดให้แบบนี้ทุกคันครับผม